สวัสดีครับ วันนี้ของจากพี่อิวก็มาถึงเราแล้วนะครับ ของขวัญจากกิจกรรม กล่องฟุ้งฟิ้งมากครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมๆกันเลยว่าข้างในมันจะเป็นยังไง ว่าเราจะได้น้องสีอะไร ไกลก่อน แกะข้างหลังอีกแล้วกัน มาลุ้นกันนะเราจะได้สีอะไร ใส่ถุงมันอย่างดีเลยครับทุกคน มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวกล่องเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในถุงพร้อมๆกัน ว่าจะเป็นยังไง โอ้ ข้างในถุงเราก็จะเจอนี่นะครับ เป็นถุงใส่น้อง ลายเซ็นพี่อิวครับผม ลายเซ็น มาแกะดู ว่าเราจะได้หนองสีอะไรกัน ดูสิครับทุกคน ลายเซ็นพี่อิว สวยมาก โอ้โห คือหอมมากนะทุกคน น้องหมีนะหอมมากเลย เดี๋ยวเก็บถุงไว้กัน โอ้โห ได้สีชมพูหวานแหววเลยครับทุกคน มีสกรีนชื่อ อิวซันนี่ด้วยนะครับ สวยมาก แล้วก็หอมมากนะครับทุกคน เดี๋ยวเอาหลานน้องไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาดู ลายเซ็นที่อิวอีกที นี่ครับทุกคน ลายเซ็นที่อิว สวยมากเลย หอมมาก ตอนแรกอะเราเห็น ในรูปอะเหมือนน้องอะจะตัวใหญ่นะ พอมาดูเทียบกับมือ ก็ประมาณนี้ ตอนแรกเราก็ลุ้นว่าเราจะได้สีดำไหมครับว่าเราเป็นคนชอบสีดำ แต่เราก็ไม่ได้นะเราก็ได้สีชมพูหวานแหววมาเลยครับ นี่เลย หอมมากครับ นี่ แล้วก็ได้สองชิ้นนี้นะครับทุกคน แล้วก็ได้ ถุงอีกหนึ่งใบ ก็ลายเซ็นที่อิว ต้องขอบคุณที่อิวกับพี่ลี่มากนะครับที่ให้รางวัลนี้กับผมผมจะเก็บ รักษาน้องไว้อย่างดีนะครับ ขอบคุณครับ น่ารักมากอะ น้องน่ารักอะ มีเสียงด้วย ก็มีแค่นี้ครับทุกคน ไปแล้วนะครับ